สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นกับคุณครู Wilawan Thongmon กันนะคะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ หาค่าประมาณของจำนวนนับเป็นจำนวนเต็มหมื่นและนำไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆได้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นนั้น เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ ถ้าเราจะหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม10เราดูที่หลัก หน่วย ถ้าหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยเราจะดูที่หลัก 10และหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันก็จะดูที่หลัก อะไรคะ หลักร้อย ดังนั้น ถ้าเราจะหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นเราก็จะดูที่หลัก พันนั่นเองค่ะ สำหรับจำนวนเต็มหมื่นนะคะก็คือจำนวนที่มีเลขโดดในหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยเป็นศูนย์อย่างเช่น 10,000 20,000 30,000 40,000 50,000 60,000 70,000 80,000 90,000 100,000 110,000 120,000 เป็นต้นนะคะ 10 หมื่นในที่นี้ก็คือ 100,000 110,000 110,000 และ 120,000 ก็ 120,000 ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นค่ะ ซึ่งวิธีการนะคะก็จะ เป็นวิธีเดียวกับการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม10เต็มร้อยและเต็มพันแตกต่างกันตรงที่ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นเราจะดูที่หลักพันค่ะ ถ้าน้อยกว่า 5 ให้กลายเป็น 0 แต่ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ 5 ให้เพิ่มข้างหน้าแล้วข้างหลังเป็น 0 ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ 34,421 อันดับแรก เราจะต้องดูที่หลักพัน หลักพันเป็น 4 4 มันยังไงคะ น้อยกว่า 5 ถ้าน้อยกว่าให้กลายเป็น 0 ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของ 34,421 ก็คือ 30,000 ค่ะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ 16,850 อันดับแรกเราดูที่หลักพัน หลักพันคือ 6 6 มันยังไงคะ 6 มากกว่า 5 ถ้ามากกว่าให้เพิ่มข้างหน้า จาก 1 ก็กลายเป็น 2 ส่วนด้านหลังกลายเป็น 0 ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของ 16,850 ก็คือ 20,000 ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ยากไหมคะ กิจกรรมต่อไปค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจ โดยให้นักเรียนหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่น เริ่มที่ข้อที่ 1 ได้เลยค่ะ อันดับแรกเราดูที่หลักอะไรคะ ใช่ค่ะ เราดูที่หลักพัน เลขโดดในหลักพันคือ 9 9 มันยังไงคะ 9 มันมากกว่า 5 ถ้ามากกว่า 5 ให้เราเพิ่มข้างหน้า ข้างหน้าจาก 9 ก็กลายเป็น 10 ส่วนด้านหลังก็จะกลายเป็น 0 ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของ 99,400 คือ 100,000 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ ถ้าเราจะหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่น ให้เราดูเลขโดดในหลักพัน เลขโดดในหลักพันคืออะไรคะ คือ 3 แล้ว 3 มันยังไงเอ่ย 3 น้อยกว่า 5 ถ้าน้อยกว่าให้กลายเป็น 0 ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของ 243,511 ก็คือ 240,000 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ข้อที่ 4 และข้อที่ 5 ค่ะ เรามาดูที่ข้อที่ 3 ก่อนนะคะ ถ้าเราจะประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มหมื่น ต้องดูที่หลักพัน หลักพันคือ 2 2 มันยังไงคะ 2 น้อยกว่า 5 ถ้าน้อยกว่าให้กลายเป็น 0 ดังนั้น 22,245 มีค่าประมาณ 20,000 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ เราจะประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มหมื่น ต้องดูเลขโดดในหลักพัน หลักพันคือ 5 5 มันเป็น 5 แสดงว่ามันต้องเพิ่มข้างหน้า ข้างหน้าจาก 7 กลายเป็น 8 ส่วนด้านหลังก็จะกลายเป็น 0 ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของ 75,660 คือ 80,000 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ เราจะประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มหมื่น เราต้องดูเลขโดดในหลักพัน หลักพันคือ 8 8 มากกว่า 5 ให้เพิ่มข้างหน้า จาก 4 ก็กลายเป็น 5 ส่วนด้านหลังให้กลายเป็น 0 ดังนั้น 648,200 มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นคือ 650,000 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเขียนจำนวนนับ 5 จำนวนที่ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มหมื่น แล้วได้เท่ากับจำนวนที่อยู่ตรงกลางของดอกไม้ ก็คือให้นักเรียนหาจำนวนนับที่ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มหมื่น แล้วได้ 2,250,000 นั่นเองค่ะ ในการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นเราจะดูที่หลักพัน หลักพันจะมี 2 กรณีคือ 1 น้อยกว่า 5 และ 2 มากกว่าหรือเท่ากับ 5 หลักหมื่นจะเป็นอะไร ถ้าน้อยกว่า 5 หลักหมื่นจะยังคงเหมือนเดิม ในโจทย์นะคะ 2,250,000 เลขโดดในหลักหมื่นคือ 5 ดังนั้นถ้าหลักพันน้อยกว่า 5 หลักหมื่นก็จะต้องเป็น 5แต่ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ 5 หลักหมื่นมันก็จะมาจากการเพิ่มใช่ไหมคะ จำนวนอะไรที่เพิ่มแล้วได้ 5 นั่นก็คือ 4 ส่วนหลักแสน หลักแสนเป็นได้แค่เลข 2 และหลักล้านเป็นได้แค่ 2 แล้วหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยล่ะคะ 3 หลักนี้เป็นจำนวนอะไรก็ได้ค่ะ อย่างเช่น ถ้าคุณครูให้หลักหมื่นคือ 5 หลักพันจะต้องเป็นจำนวนที่น้อยกว่า 5 นั่นก็คือ 4 เห็นไหมคะ หลักหมื่นเป็น 5 หลักพันเป็น 4ต่อไปค่ะ ถ้าให้หลักหมื่นเป็น 5 หลักพันจะต้องน้อยกว่า 5 นั่นก็คือ หลักพันเป็น 2 ต่อไปค่ะ ถ้าให้หลักหมื่นเป็น 4 หลักพันนั้นจะต้องมากกว่า 5 ก็คือ 7หลักหมื่นคือ 4 หลักพันเป็น 7 ต่อไป ถ้าหลักหมื่นเป็น 4 หลักพันจะต้องมากกว่า 5 หลักหมื่นเป็น 4 หลักพันเป็น 9 ต่อไปค่ะ หลักหมื่นเป็น 4 หลักพันเป็น 6 น้อยกว่า 5 เห็นไหมคะ ไม่ได้ยากเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นไม่ยากเลยนะคะสำหรับสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ การหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นทำได้โดยพิจารณาเลขโดดในหลักพัน ถ้าน้อยกว่า 5 ให้ปัดจำนวนที่อยู่ทางขวาทิ้ง ซึ่งจะทำให้จำนวนในหลักทางขวาทั้งหมดเป็น 0 แต่ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ 5 ให้ปัดจำนวนที่อยู่ทางขวาทั้งหมดขึ้น ซึ่งจะทำให้หลักหมื่นเพิ่มขึ้นอีก 10,000 และจำนวนในหลักทางขวาทั้งหมดจะเป็น 0 สั้นๆก็คือถ้าเราจะหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่น เราดูที่หลักพัน ถ้าหลักพันน้อยกว่า 5 ให้กลายเป็น 0 แต่ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ 5 ให้เพิ่มข้างหน้าส่วนด้านหลังกลายเป็น 0 ค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับวันนี้การหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่น ยากไหมคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนทำแบบฝึกแบบทดสอบด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ